ร่องใต้ตาไม่ได้แปลว่าต้องฉีดฟิลเลอร์เสมอไปนะคะ ในคลิปนี้นะคะ หมอสรุป ห้า สาเหตุคร่าวๆของปัญหาร่องใต้ตาว่าเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะเป็นโครงสร้างของกระดูก บางคนในเรื่องของกรรมพันธุ์เป็นคนที่เบ้าตาลึก ประเภทนี้เขาอาจจะเป็นมาตั้งแต่กำเนิด เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะพักผ่อนเพียงพอหรือยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็ยังเป็นร่องลึกอยู่ หรือในบางคนที่อายุที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โครงกระดูกเบ้าตาของเราเนี่ยเขาจะมีความทรุดลงเรื่อยๆ ทำให้เห็นเป็นร่องใต้ตาได้มากขึ้นเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้ที่มีปัญหาจากกลุ่มนี้นะคะ ก็คือฟิลเลอร์จะตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างทำให้ฟิลเลอร์ใต้ตาเหมาะกับคนไข้กลุ่มนี้นั่นเองค่ะ ข้อสองเป็นเรื่องของปัญหาไขมันใต้ผิวหนังของเรานะคะ ที่มีความยุบตัวลงและมีความเคลื่อนตัวลง ซึ่งเวลาอายุเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไขมันบริเวณที่เราต้องการเนี่ยอย่างเช่นบริเวณหน้าแก้มใต้ตาเขาจะฝ่อลงเรื่อยๆทุกปีทุกปี และในบางส่วนมีการเคลื่อนตัวลงทำให้เห็นเป็นถุงใต้ตาได้ ซึ่งบางคนก็จะเห็นว่ามีร่องใต้ตาที่ลึก ซึ่งฟิลเลอร์ก็จะมาตอบโจทย์ปัญหานี้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อสาม ในคนไข้บางคนจะมีผิวที่บางมากๆ โดยเฉพาะบริเวณผิวใต้ตานะคะทำให้บางคนที่เห็นเส้นเลือดเห็นเป็นเงากล้ามเนื้อบริเวณใต้ตา เพราะว่ากล้ามเนื้อใต้ตาของเราเนี่ยจะมีความคล้ำกว่ากล้ามเนื้อบริเวณอื่นอยู่แล้ว เมื่อประกอบกับผิวที่บางใต้ตาเนี่ยทำให้เราเห็นความคล้ำค่อนข้างชัด เพราะฉะนั้นสาเหตุนี้เนี่ยบางคนเขาอาจจะไม่ได้มีความลึกของร่องใต้ตา แต่แค่มีความคล้ำฟิลเลอร์ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตรงจุดนี้นะคะสาเหตุที่สี่นะคะก็เป็นเรื่องของเม็ดสีที่ผิวใต้ตา ในคนบางเชื้อชาติ หรือในเรื่องของกรรมพันธุ์นะคะเขาจะมีเม็ดสีบริเวณผิวใต้ตาที่คล้ำเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นการแก้ไขตรงจุดนี้นะคะเราก็จะแก้ไขด้วยการทำเลเซอร์นะคะฟิลเลอร์อาจจะตอบโจทย์แค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของพฤติกรรมและสุขภาพนะคะ ในบางคนที่นอนน้อย หรือบางคนที่มีโรคภูมิแพ้นะคะ ก็จะมีโอกาสที่ใต้ตาดำเป็นพิเศษได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องปรับที่พฤติกรรมของเรานะคะ เพื่อให้อาการใต้ตาดำดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปัญหาของร่องใต้ตาไม่ได้เกิดจากสาเหตุเพียงสาเหตุเดียว เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง มีการประเมินจากแพทย์ทุกครั้งก่อนว่าสาเหตุร่องใต้ตาของเราเป็นจากสาเหตุไหนและแก้ปัญหาให้ตรงจุด ไม่ว่าจะเป็นการเติมฟิลเลอร์ หรือการใช้เครื่องยกกระชับต่างๆ หรือการใช้คอลลาเจนมามีส่วนช่วยนะคะ หรือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและดูแลสุขภาพของเราโดยรวมค่ะ ก็จะทำให้ปัญหาร่องใต้ตาดีขึ้นค่ะ